สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดู ดอกไม้ ผูกข้อมือของเพื่อนเจ้าสาวกับ ดอกไม้ที่ติดหน้าอกนะคะ ได้ทั้งมีดอกไม้ที่ติดหน้าอกสำหรับแขกผู้ใหญ่ สำหรับประธานหรือว่า เป็นพวกงานเกษียณอะไรเงี้ยค่ะ งานแต่งงานอะไรเงี้ย เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีสันให้ดูนะคะ ธีมงานก็เช่นเดิมค่ะ สั่งได้ตามธีมแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเป็นธีมอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ จะเป็นดอกไม้กระดาษสาบ้างดอกไม้จริงบ้างนะคะ มีผสมกันไป แล้วก็ตัวสีตัวโบ เปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าบางทีดอกไม้ บางตัวจะเป็นดอกไม้จริง ก็จะมีตามฤดูกาลนะคะ ส่วนดอกไม้ตัวหลัก จะเป็นดอกไม้กระดาษสา ซึ่ง สีบางทีก็อาจจะเพี้ยนไปตาม เนื้อกระดาษนะคะ ก็ ลองดูค่ะว่าชอบแบบไหน ชอบสีไหน มีให้เลือกมากมายนะคะ สีสันก็จะเป็นแบบ บางคนก็ชอบสีอ่อน บางคนก็ชอบสีเข้มนะคะ แล้วก็งานพวกนี้จะเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ งานมือทำเองนะคะ สั่งได้ตามสีเลย โบก็ เช่นกันค่ะ สั่งได้ตามสีเลย ก็ลองดูนะคะว่ามี สีอะไรบ้างที่ชอบ จริงๆแม่ค้าชอบสีน้ำตาลนี้สวยดี ก็จะมีทั้งมีพินด้วยลืมไป มีพินด้วยนะคะ ตัวพินจะไว้ติดสูท ตัวเข็มกลัดก็จะไว้ติดแบบเหมือนสำหรับผู้ใหญ่ง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะใช้พินนะคะ โบก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะแบบสีทองให้ สีแบบเป็นทางการหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆวัยรุ่นก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องผูกโบค่ะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ อันนี้ลองเข้าไปดูในร้านได้นะคะว่า มีสีไหนที่ชอบบ้าง เดี๋ยว วันหลังขึ้นแบบใหม่ มันจะมีแบบใหม่อะค่ะ จริงๆก็ยังไม่ได้ลงรูปลงไป มีปีนี้มีขึ้นแบบใหม่นะคะ ขึ้นแบบใหม่ให้ลูกค้าดูว่าชอบสีสันแบบไหน หรือว่าใช้ตัวอื่น อาจจะใช้ตัวอื่นแทน อาจจะใช้ตัวอื่นแทนบ้างเป็นบางครั้ง เพราะว่าช่วงนี้ปีนี้เป็นปีโควิดเนาะ จะค่อนข้างดอกไม้จะค่อนข้างแบบว่า ราคาขึ้นด้วย แล้วก็มี จำนวนจำกัดที่เราบางทีเราคำนวณไม่ถูกว่าดอกไม้มันจะ มีหรือไม่มียังไงนะคะ อันนี้ก็ mix and match ได้นะคะ เอาไปงานปาร์ตี้ได้ เอาไปผูกคอผูกผมได้นะคะ ทั้งข้อมือแล้วก็ที่ติดหน้าอกนะคะ สีสันก็ตามที่เห็นในรูปเลย แล้วแต่ใครชอบสีอะไร สีเขียวนี่ก็สวยจริงๆ ชอบแบบขาวเขียว ชอบแบบสีแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็ชอบสีแป๊ดๆ บางคนก็ชอบสีขาวเขียว ซึ่ง แล้วแต่คนชอบเลย อันนี้สีฟ้า อันนี้สีเทานะคะ ลองดู รู้สึกว่าคลิปนี้จะยาวเป็นพิเศษ เพราะว่ารูปมันจะเยอะ ตัวนี้เป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้จากผ้านะคะ อันนี้ดอกไม้จริง มีดอกไม้จากผ้าบ้าง ที่เป็นดอกไม้ปลอมอะนะคะ แต่ว่าก็บางท่านเขาเรียกอะไรนะ อยากได้สี แต่ว่าดอกไม้จริงมันมีข้อจำกัดเยอะนะคะ อันนี้เป็นพินค่ะ เป็นพินที่ปักสูตรนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพินที่ปักสูตรก็ง่ายๆเรียบๆแบบสไตล์ฝรั่งหน่อย ไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ข้อมือใหญ่หน่อย อันนี้เป็น เมื่อกี้เป็นกระดาษ เป็นดอกไม้ผ้านะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ผ้าค่ะ สีส้ม สีพีช สีส้ม สีชมพูอะไรเงี้ย อันนี้ก็สีขาว ปีนี้ก็น่าจะทำงานพวกนี้ให้เยอะขึ้นนะคะ ก็ น่าจะแบบมีแบบใหม่ๆมาให้ดู อันนี้เอาของปี ที่แล้วให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวปีนี้ลองดูว่าไอเดียหรือสมองยัง พอจะทำงานทำการได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะ ลงคลิปตัวใหม่ๆให้ดูเนาะ อันนี้ดู ของปีที่แล้วที่เป็นของลูกค้า ปีที่แล้วไปก่อนแล้วกัน ซึ่งบางอันก็ไปได้ บางอันก็